สบายดีสุผู้สุคนคือเก่ากับพบพ้ออีกแล้วกับบรรยากาศในสวนเกษตรบ้านนา พาเปียก <laughs> พาเพลิน วันนี้กิจกรรมหว่านข้าวทั้งวันครับ มื้อนี้มีกิจการข้าวอยู่หน้าทุ่ง ขึ้นตอนเย็นเข้ามาในสวนผ่อนคือเก่าครับ น้ำหลายฝนตกครับพี่น้อง บรรยากาศ ดอกไม้ดอกไหลในสวน ก็ขอโทษกับ FC ด้วยครับ ที่บ่ได้ขึ้นไลฟ์สดหลายมื้อ เพราะว่าก็ช่วงนี้เกษตรเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ต้องประทานโทษทานอภัยกับบรรยากาศในสวนครับ ตรงพุ้นก็น้ำจากบ่มีก็มีน้ำครับ น้ำเต็มเบิดครับพี่น้องแถวนี้ กล้าก็กำลังสิยาวครับ พร้อมสิได้ปักดำ ในช่วงว่างๆ เดี๋ยวเดินไปดูผักครับ ผักเขาปงไปเนาะ ผัก เดี๋ยวไปเดินดูผักก่อนครับ มะบวบที่ปลูกไว้ตั้งแต่หลายวันก่อนฝนเนาะครับเนาะ ก็ปลูกแล้วก็อยู่ในช่วงฝนคือเก่าล่ะพี่น้อง โอ้ มื้อนี้เมื่อยครับ มื้อนี้ไปหว่านข้าวหน้าคลอง หน้ากลางทุ่ง กับบรรยากาศ เทิงหว่านข้าว เทิงเก็บปูไปพร้อม โอ้ บรรยากาศจี๊ดจ๊าดเลยครับ เจ็บคิงเลยครับ กับบรรยากาศครับ ผัก ผักปงไปเนาะ หมาน้อย ว้าย อยาก <laughs> บรรยากาศทักทายตอนเย็นครับ ในสวน เดินดูมะบวบเกิดหรือยังครับ ก็เกิดแล้วพี่น้อง นี่ กำลังขึ้นครับ มะบวบที่ปลูกไว้บางตอนอาทิตย์บางหันแล้วครับ ฝนก็ตกมาเสมอ แต่ว่าก็เลยเพิ่นก็เลยทันได้ขึ้น เพราะว่าช่วงฝนตกเพิ่นบ่ค่อยขึ้นดอก เพราะว่าน้ำโรยปิดรูในการปงหน่อครับ เดี๋ยวมันก็ปงขึ้น หลังจากที่เบิดฝนไปแล้วมันก็สิปงขึ้นคือเก่า ทักทายสวัสดีตอนแลงๆ ครับ ทุกผู้ทุกคนครับ เข้าสวนดูผักปลูกใหม่ โอ้ นี่ครับ นี่กำลังขึ้น มะบวบและมะเขือครับ ด้านนี้ก็เป็นผักคุณตู่หรือว่าใบกะเพรา วันนี้ก็ไปหว่านข้าวครับ ก็ขอโทษเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนนะครับ บ่ได้ขึ้นเวทีครับ มื้อสองมื้อ เพราะว่านี่ก็ไปเฮ็ดงานครับ ไปเฮ็ดบ้านให้อาจารย์ลาว กะบ่มีเวลาอีกแล้ว กะจั่งใดก็ขอโทษขออภัยสู่ผู้สู่คนคือเก่าเนาะครับ ก็พอดีก็ช่วงเย็นๆ มา ก็ช่วงนี้ก็เป็นว่างๆ มาจากนาคองเฮาก็ชมบรรยากาศในการปลูกผักปลูกหญ้าครับ ไอ้หญ้าบ่ปลูกกับปลูกผัก นี่ก็จะเป็นพริกครับ ต้นพริกกำลังขึ้นเลยพี่น้องครับ ตรงนี้ถ้าเฮาฝนบ่ตกเนาะครับเนาะ เฮาก็ใส่น้ำอยู่ตรงนี้แหละครับ น้ำที่กักไว้ ไปใส่รถ เวลาฝนบ่ตกมาเนาะครับ อ้าว ไปเบิ่งบรรยากาศทางใต้ซะก่อน บรรยากาศทางตะกร้าเนาะครับ ว่าตะกร้ามันเป็นจั่งใดครับ เพราะว่าบางหันฝนตกมาบ่เห็นฮอดตะกร้าครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งตะกร้าครับ เดี๋ยวเดินดูตะกร้าแป๊บนึง เดินเร็วบ่ได้ เพราะว่าเกษตร ปวดขาครับ เจ็บขาก็จั่งซี้แหละครับ ธรรมดาเนาะครับ เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มีการเจ็บอยู่แล้ว บรรยากาศตอนเย็นๆ กับพระอาทิตย์ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผักคือเก่าแล้วครับ ครับ นึ่งใส่ปลานี่บ่ต้องบอกเลยครับนี่ แซ่บแซ่บพี่น้อง ต้นผงชูรส แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางเขาเจ้าสิเอิ้นต้นหยังบ่ <laughs> แต่แถวผมเอิ้น แถวเกษตรเอิ้นต้นผงชูรสนี่ครับ ห้อยเพิ่นเด็ดไปลวกครับ ในการรับประทานของเพิ่นก็คือหนึ่งครับ นึ่งปลา สอง ลวกกินกับแจ่ว หรือว่ากับตำส้ม ก็จะจัดคือกันครับ เป็นต้นผงชูรสผักอ่อนๆ ครับ แต่ว่าเวลาเฮาเด็ด เฮาก็เด็ดเอาแต่ช่วงปลายเด้อพี่น้อง บ่แม่นเด็ดเอาเบิดต้นเด้ ถ้าเบิดต้นนี่ยอดเพิ่นแก่ ใบเพิ่นแก่ เฮาก็ต้องเด็ดเอายอด ที่เช่นตัวอย่างครับนี่ นี่ครับ เฮาก็เอาอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ เอาช่วงประมาณเฮาตัดช่วงนี้เลยครับ ตัดช่วงนี้แล้วก็พร้อมไปลวกเลยเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ เกษตรครับ สวัสดีทักทายครับผม ยามแลงครับ กะบรรยากาศในช่วงเสร็จภารกิจการงาน บ่แม่นเสร็จดอกครับพี่น้อง เพราะว่าเซาไปซื่อๆ เพราะว่าได้เวลาพักเฮาก็พักเนาะครับ กะมื้ออื่นก็สิไปลุยต่อกับการหว่านข้าวครับ อยู่หน้ากลางทุ่งก็เหลืออยู่บ่หลายดอก เหลืออยู่ประมาณสองงานครับ ครับ ธรรมชาติตอนเย็นๆ ครับ ท้องฟ้า นานๆ ทีก็จะได้ดูครับ จะได้ดู เพราะว่าว่างหัน 3-4 มื้อฝนตกซุมื้อครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตะกร้าอยู่ข้างกระท่อมเนาะครับเนาะ เป็นตะกร้าที่ตกไว้ว่างหันน้ำท่วม โอ้ ครับ กำลังขึ้นเป็นยอดนะครับเนาะ ครับกะ ทักทายสวัสดีตอนแรกๆนะครับเนาะกะจะได้ก็ขอบบุญขอบคุณครับที่ให้กำลังอกกำลังใจกับเกษตรครับบ้านนาหรือว่าเกษตรวิถีแบบบ้านเฮา เฮาก็อนุรักษ์ไว้เนาะครับเนาะ ของที่เป็นเกษตรเพราะว่าคู่บ้านคู่เฮือนเฮามาตลอด นี่ครับตะกร้า กำลังขึ้นตะกร้าที่น้ำท่วม บางช่วงที่ผมทำคลิปไปก่อนๆนะครับ น้ำท่วมนี่ครับก็ขึ้นสิได้อยู่ประมาณส่ำนี้แหละครับ เป็นตะกร้าข้าวดอ ครับหรือบ้านเฮาเรียกว่า ข้าว2 เดือนนั่นแหละครับข้าว2 เดือนข้าวดอข้าวเกี่ยวก่อนกำหนดครับ เป็นข้าวเกี่ยวก่อนกำหนดเนาะครับพอเฮาก็ เรียกใส่ไอ้กาที่อยู่ในสวนครับเพราะว่า ในสวนเฮานี่ต้องเป็นเฮ็ดเป็นพืชหมุนเวียนครับเวลาเฮา ดำไร่ดำนาปักดำไร่ดำนาเขาดอแล้ว ครับเวลา เฮาเก็บเกี่ยวเฮาก็จะทันเวลาในช่วงฤดูหนาวฤดูหนาวเกษตรก็สิ ปลูกผักต่อครับ ในช่วงแปลงนี้แหละครับ เป็นปลูกผักต่อครับเขาออกแล้วก็ปลูกผักต่อในช่วงเขาไปหาปีใหม่เขาไปหาหน้าแล้งคือเก่าครับหมุนเวียนครับใส่หมุนเวียนกันอยู่ตลอด ครับขอบพระคุณมากครับที่ให้กำลังอกกำลังใจกับเกษตรครับเกษตรอีสานบ้านเฮาจังซี่ล่ะครับสบายจ๊าดๆครับ <laughs> คันเมื่อยก็คือเมื่อยเนาะครับเนาะก็เมื่อยก็มีความสุขกับการเป็นเกษตรถ้าเหนื่อยก็พักผ่อนที่กระท่อมน้อย ครับข้างสระครับ เป็นที่ก็บ่หลายดอกแต่ว่าก็พอได้เฮาได้นั่งเซามีหอมเซามีแฮง หรือว่าพักผ่อนไปนำคือหรือว่าแดดเวลาแดดร้อนๆเฮาก็สิ ได้พักผ่อนครับ มีความสุขดีครับกับการเป็นเกษตร กับบรรยากาศตะกร้านะครับในช่วงตอนแรกๆทั้งหมดก็จะเป็นทั้งสวนฟังสา บรรยากาศโดยรวมนะครับเนาะกับเฮาก็ มินิสัมพันธ์กับเพื่อนๆที่บ่ได้เข้าไป ในบ้านบางมื้อ 2-3 มื้อก็ ขอโทษขออภัยเด้อครับเพราะว่าบางเกษตรก็ ยากเวียกยากงานเนาะช่วงนี้เฮาเป็นหน้าช่วงเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือว่าล่ะ เพราะว่าเฮาก็บางครั้งก็ต้องแล่นเร่งรีบกับการที่เฮาเฮ็ดเกษตร ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮาเฮ็ดเกษตรนะครับครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการ ปกติเกษตรก็ปล่อยหอยครับเป็นหอยเชอรี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีลูกกันหลายอยู่ ครับก็มีเยอะแยะอยู่ก็พอได้เก็บกินหรือว่าเก็บรับประทานในหัวในสวนส่วนนี้ก็มีหอยเชอรี่นี่บางครั้งปลาก็ขึ้นมาปลาไหลน้อยก็ขึ้นมาก็คือที่เกษตรได้เฮ็ดคลิปไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นสระปลาใหญ่ครับ แต่ว่าบ่ทันได้ลงหรอกครับเกษตรบ่ทันลงเพราะว่าต้องเอาเป็นช่วงว่างๆอยู่เนาะครับแต่ว่าช่วงนี้สิลงยากอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่า ปลาใหญ่หรือว่าปลาธรรมชาติมันขึ้นมา ครับถ้าเอาลงเป็นปลา เป็นปลาไอ้ที่เขาเลี้ยงเรียกว่าปลาดุก ปลาดุกปลานิลปลาตะเพียน ไอ้เกษตรย่านห่วงแต่ว่าปลาธรรมชาติสิมารังแกปลาน้อยเนาะครับเนาะ ครับเฮากะแต่ว่ากะซ้อมๆมันก่อนครับ ทุกอย่างเราต้องใช้เวลาในการดู ครับ บรรยากาศตอนแรกกะทักทายคือเก่าเด้อครับสุขสุขคน ครับขอบคุณมากครับที่ให้ กำลังแรงใจ ที่ให้ เป็นถ้วยที่ครับเป็นถ้วยเป็นหยังกะดีครับ กะเป็น เกษตรก็สิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดแนวดีๆสิ่งที่มีประโยชน์ครับให้ต่อเฮาต่อไปเนาะครับเนาะ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นดอกแค นึ่งใส่ปลานี่บอกเลยว่า สุดยอดครับได้วิตามิน ครับบ่ว่าจะเป็นวิตามินทางด้านเนื้อปลา หรือว่าจะเป็นวิตามินทางด้านผักครับ ได้ทั้งสองอย่างครับ รวมทั้งข้าวด้วยครับรับประทานข้าวไปด้วยโอ้สามวิตามินเลย ครับบรรยากาศตอนเย็นๆเนาะครับครับขึ้นเวทีจังได๋ก็ ทักทายสวัสดีพี่น้องคือเก่าครับสุขสุขคนเนาะครับ กับในสวนเกษตรบ้านนาพาเพลินกับกะจังได๋ก็ อย่าลืมกำลังอกกำลังใจเล็กๆน้อยๆพอได้มีกำลังใจ ทำคลิปที่มีประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ในการลดต้นทุนในการใช้ชีวิตวิถีแบบบ้านๆแบบง่ายๆครับแบบเฮาอยู่กันแบบง่ายๆแบบถือว่าบ่อยู่ในช่วงที่ หรือว่าก็ในช่วงที่ ในสภาพที่เฮาเป็นอยู่บ่ดีก็สามารถเฮาดำรงชีพหรือว่าประคองชีพ อยู่ได้นะครับเนาะถ้าเฮาอยู่ในช่วงที่ เป็นภาวะที่ เฮาอยู่บ่ได้เฮาเคยอยู่ได้แต่ว่าปัจสุดท้ายเฮาอยู่บ่ได้ ครับเราต้องทำให้อยู่แบบพอเพียงให้เป็นก็เราถึงจะสู่โลกภายนอกและก็สู่ที่ สิ่งที่เราเผชิญ ก็จะสำเร็จเองครับก็เกษตรต้องเฮ็ดจั่งซี้อยู่ตลอดนะครับเนาะ ครับก็ทักทายนะครับก็โปรไฟล์เพิ่นก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็จั่งใดก็ขอโทษด้วยครับก็ ขอบบุญขอบคุณนะครับที่ให้กำลังอกกำลังใจกับเกษตรครับก็เกษตรก็อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกนะครับก็ขอโทษแต่ว่าก็มีปฏิสัมพันธ์ดีๆคือเก่าล่ะครับแต่ว่าก็ ออกไปแล้วก็ไปเข้าไปเล่น นำเพิ่นในบ้านคือเก่าเกษตรไปคือเก่าจวดจ้าดคือเก่าครับไปจนเพิ่นรำคาญพุ่นละ <laughs> ไปจนเพิ่นว่าโอ้คือมาคักเดียว <laughs> ครับก็แรงอกแรงใจเนาะครับเนาะสิ่งดีๆมีประโยชน์ครับมิตรสัมพันธไมตรีคือสิ่งที่ดีต่อ ตัวเราถ้าเรามีมิตรสัมพันธไมตรี สิ่งนั้นจะวิเศษยิ่งกว่ายาวิเศษครับเฮาไปไสเฮาก็สิมีความสุขเฮาไปไสเฮาก็สิ เป็นความอบอุ่นทางด้านความ ปลอดภัยซุแนวเนาะครับเนาะ ก็สิไปก็ ไอ้นั่น นี่จั่งซี้นะครับ เฮาก็ไปเห็นกันแหน่ก็ ครับ มีความรักความผูกพันในการเป็นเพื่อน ครับ ในช่วงเย็นนี้ก็เกษตรก็ทักทายพี่น้อง บ่มีสิ่งใดตอบแทนก็คือคำขอบคุณครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นแรงอกแรงใจให้กับเกษตรบ้านนาพาเพลิน กับบรรยากาศตอนเย็นๆ บรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติบ่ได้ปรุงแต่งครับ เป็นธรรมชาติเนาะครับเนาะ ครับ แล้วก็บ่ได้ตัดต่ออิหยังครับ เพราะว่าเป็นการแบบเฮ็ดแบบวิดีโอหรือว่าคลิปยาวๆ แล้วก็บอกเรื่องราวถึงเกษตรว่าเกษตรทำอิหยังแหน่ เฮ็ดอิหยังแหน่ แต่ละมื้อแต่ละวัน มื้อนี้ไปหยังแหน่ มื้ออื่นไปหยังแหน่ จั่งซี้นะครับ ก็บางครั้งก็ความเป็นอยู่ หรือว่าการรู้ เรียนรู้ หรือว่าให้เพื่อนรู้ ได้รับรู้ในสิ่งที่ดี ถือก็มีประโยชน์ครับ เพราะว่าบางครั้งก็แต่เฮาเฮ็ดผิดพลาดไป หรือว่าบ่ดีไป เฮาก็ได้บอกได้เตือนกันเนาะครับ ก็ได้บอกได้เว้ากัน ก็สิได้รู้เนาะครับเนาะ ครับ ก็สิ่งใดก็ที่เกษตรพูดไปผิดไปก็นำไปปรับปรุงครับ ถ้าบอกก็นำไป คนดีชอบปรับปรุงครับ คนมีความรู้จะต้องปรับปรุงอยู่แล้วครับ นี่เป็นดอกไม้ครับ ดอกไม้สวยๆ ครับ ดอกไม้มงคล แต่ว่าเกษตรบ่ฮู้จักดอก เพราะว่าเห็นอยู่ในบ้านยาย เกษตรก็เลยเอามาปลูกครับ เพราะว่าได้ยินแต่เพิ่นว่าเป็นดอกไม้มงคลเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ผู้ฮู้จักเพิ่นก็สิฮู้จักอยู่ดอก ว่าเป็นดอกอิหยังเนาะครับ เป็นต้นอะไรครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ เกษตรก็ถึงใจจะรักแต่บางครั้งธรรมชาติบางอย่างเกษตรก็ไม่รู้ครับ เกษตรเฮาบ่ฮู้ บางครั้งบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นครับ เป็นดอกไม้สวยๆ จั่งซี้ก็บางครั้งก็เห็น แต่ว่าก็บ่ฮู้จักว่าชื่อเป็นชื่อหยังครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพริกครับ พริกกำลังออกดอก ก็เป็นพริกปลูกไว้รับประทานในฮั้วในสวนของเกษตรแหละครับ นี่ครับ พริกผลใหม่กำลังออกดอก บ่ได้ใส่สารพิษสารเคมีหยังเด้ครับ ปลูกแบบธรรมชาติครับ รับประทานเองครับ เฮาใช้สอยเองครับ บรรยากาศโดยรวมในสวนก็ใกล้สิค่ำแล้วเนาะ ก็จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จักเล็กจักน้อยครับ เพราะเป็นน้ำอกน้ำใจ พอได้มีกำลังสู้กันต่อไป แต่ละมื้อแต่ละวันครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ค่ำแล้วครับ เพราะว่ารถก็กำลังกลับบ้านหลาย ก็เสียงรถเสียงลาก็คือสิบ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับถนนนะครับเนาะ ครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นแรงอกแรงใจให้กันซึ่งกันและกัน และก็ตลอดไปครับ กับเกษตรขอเพียงขอคำว่าสวัสดีครับ